สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง อัสมิซี Channel ยูฮู และในวันนี้นะคะเราก็จะ มา ยังไม่บอกหรอกค่ะทุกคน แต่ที่เรามาเปิดคลิปเนี่ยเพราะเราจะบอกว่า เราเนี่ยมีซองสุ่มทั้งหมดกี่ซองนะ4ซองนั่นเองค่ะ และเราก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะว่ามีซองสุ่มอะไรบ้างที่เราทำเองหมดเลยนะคะพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Asmi C ด้วยสิต้องรีบกดเลยนะถึงจะไปดูคลิปได้ไปกันเลย นี่ จ้าแล้วและนี่คือซองสุ่มทั้งหมดของเรา นี่คือซองสุ่มและนี่คือของสุ่มมีอันเดียว พอไปดูกันโลด มาเริ่มเปิดซองแรกกันเลยก็คือนี่ซองสุ่มสัตว์น้องสัตว์นะ
ซื้อสิ
กันไก่ เอากันไก่มาตัด กันไก่มาตัด ตัดจึบจับจึบจับจึบจับ
แค่สายยัง
ชิบ
ไปซื้อข้าวเหนียวมาหน่อยเดี๋ยว
กำลังตัดนะครับ
จะไปก่อนเนี่ย
ตัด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 โลด นี่ของข้างในเรามาดูกันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวสัตว์นะคะนี่ก็จะเป็นอาหารสัตว์นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของที่จะให้เห็นนะเรามาเปิดดูกันอันนี้อะไรเนี่ย อาหารจะมีเป็นนมไอติมอะไรเนี่ยคัพเค้กแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นของแรนะคะทุกคน และถ้าเราได้เราก็ต้องขีดถูกแล้วก็สัตว์มันก็จะเป็นรูปอย่างนี้ มีแมวมีหมีมีปลา แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ยน่าจะกระต่ายนะ มาดูกัน เรามาเอาอาหารสัตว์ก่อนดีกว่า ชุบชุบชุบ ได้อะไรอ่ะ อุ๊ย ได้อ๋อได้นมเป็นของธรรมดานะไม่ใช่แหละ แล้วเราก็ไปหยิบปากกามาขีดถูกก่อนนะโอเคหยิบปากกามาแล้วเรามาขีดถูกที่นม จิ๊บ น่ารักมากเลย ต่อไปนะก็จะเป็นสัตว์แล้วเราจะมาดูสัตว์กันว่าเราได้อะไร เอากรรไกรมาตัดชึบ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  ตัดโลดนี่ ดูกันเราจะไม่ดูนะ
ไม่เก่งค่ะ
เอ้ย อ้าวได้กระต่าย ได้ของแรด้วยแหละ นี่เห็นไหมกระต่ายเป็นของแรด้วยน่ารัก ขีดที่กระต่าย
เดี๋ยว
นี่เย้ ได้แล้ว
เดี๋ยวถ้าเผื่อไอ้
ได้แล้ว เอาเรามีนมแล้วก็กระต่ายแล้วก็แม่ลองกินนมเอิ๊กเอิ๊กเอิ๊ก น่ารักมากเลย เก็บก่อน แล้วก็ไปดูซองต่อไปกันเลยมาอันนี้คืออันที่สอง เป็นซองสุ่ม Pop It นะ นี่ ไก่มาตัดเลย อันนี้อะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นใบให้เราดูนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว Pop It นะทุกคนนะ นี่ เรามาดูกัน Pop It อันนี้น่าจะเป็น Pop It แบบวงกลมนะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจ แล้วก็เป็นรูปคัพเค้กนะ แล้วก็รูปอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ แล้วก็ดีจะเป็นรูปแบบพระจันทร์นะ อันนี้น่าจะเป็นอันแรนะ เพราะเขาเขียนว่าไม่รู้นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ขอให้ได้อันแรด้วย อยากได้อันแรมากเลย เมื่อกี้เราได้อันแรไปแล้ว เราก็ต้องได้อันแรอีก อะไรอ่ะ มันมีด้วยเหรอ โอ้ โอ้ตัวนี้ ตอนแรกที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร มันคือเจ้ากบ แตกต่างกันมากหรือเหมือนกันบ้าง อ่ะ มากดโดย ก็ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าอันนี้ก็ได้อยู่แล้วก็เอาปากกามาขีดเลย โอเคจ้าแล้ว แล้วก็เก็บ เขาเรียกว่า เก็บซองใส่สุ่ม Pop It เข้าไปเลยนะครับ เก็บเข้าไปเลย แล้วก็ไปดูซองสุดท้ายกัน ไปเลย ซองสุดท้ายมาแล้ว อันนี้เป็นซองสุ่มสลามจิ๋ว อันนี้คือจิ๋วจริงนะเนี่ย จิ๋วมากเลย อ่ะ เป็นไกลมาตัดเลย อุ้ยมีน้อง อุ้ยไม่กล้าตัดหัวน้องอ่ะ เลี้ยวขึ้นมาแล้วกัน เลี้ยวขึ้นมา โอ้ไม่กล้าตัดหัวน้อง ได้แล้ว อันนี้เป็นซองสลามนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบถอดสลาม อันนี้ก็จะเป็นแบบสลามเหมือนแบบกลมๆ ไม่ก็เหมือนแบบสลาม ที่เขาคล้ายๆหลอดไฟนะ แล้วก็เป็นสลามหัวใจ แล้วก็เป็นสลามแบบกระปุกขวด แล้วก็เป็นแบบสลามแบบอะไรอะ รูปตัวอะไรอะ น่าจะเป็นแบบแรนะทุกคน มาลองเปิดกันเลย อะไรอ่ะ อุ๊ย นี่สลามอันนี้ เฮ้ยโรยของแล นี่ทุกคน มันเป็นอันแลใช่ปะ เนี่ย น่าจะเป็นอันนี้นะ เย้ ได้ของลาด้วย เอาปากกามาขีดเลย เย้ ได้อันแลอะทุกคน ดีใจมาก นี่มาเปิดเล่นกัน เฮ้ย เสียงมันแบบ ก็ฟินดีอยู่นะคะ ต่อไปไปดูซาลาแบบที่เขาเรียกว่าเป็นแบบกล่องไม่ใช่เป็นซองนะ ไปดูกันเลย เย้ มากันอันสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นแบบฟองนะ ของข้างในก็จะเยอะอยู่ เรามาเปิดแล้วมาดูทีละอย่างกัน เราจะไม่ดูนะ จะปิดไว้งี้เลย อย่างแรกเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไร อุ๊ย ติดมาทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่ลุ้นเลยอ่ะ มันติดมาหมดทุกอย่าง เอาเป็นว่ามาดูหมดทุกอย่างพร้อมกันเลยดีกว่านะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น โอ๊ย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายของแม่สี ฟอรานะ เราขอได้แล้วก็เป็นกำไล คล้ายๆยางมัดผมเลยนะเนี่ย เป็นรูปน้องกระต่ายนะ แล้วก็จะมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย อุ๊ย อันนี้เป็นกำไลเสียงนะเราจดดอกเดซี่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีพวงกุญแจ Hello Kitty อุ๊ย นี่ไง Hello Kitty มันใช่ Hello Kitty ปะเนี่ย หน้าไม่เหมือนเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายเป็นแหวน My Melody นะ น่ารักอยู่ นี่น่ารัก ถือว่าน่ารักอยู่เลยค่ะ แล้วก็ไปกันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอกราบขอบคุณคนที่ดูมาถึงจนจบนี้นะคะ ถ้าไอแล้วก็ฝากกดติดตามช่องอาซามิซีเจนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Asmi C Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย